สวัสดีค่ะปาปาภานะคะ ค่ะวันนี้เราจะมาดูของฟรีฟรีฟรีก็ฟรีนะคะ เป็นการนะคะที่น้องๆให้ของสกุชชี่มานะคะ มีทั้งแบบว่าน้องๆนะคะ หรือว่าเป็น เอฟ ซี หรือว่าเป็นน้องใน YouTube นะคะ หรือว่าเป็นพี่นะคะ ที่รู้จักกันนะคะ ถ้ายังไงมีอะไรบ้างตามไปดูกันเลยค่ะ ชิ้นแรกเลยนะคะ อันนี้เนาะ นี่ค่ะ เป็นโดนัทนะคะ หอมกลิ่นโดนัทมากๆ ได้มาจากน้องแพรว ขอบคุณน้องแพรวมาณที่นี้ด้วยนะคะ น้องบอกว่ามีตำหนินิดหน่อย พี่พารับได้นะคะ เป็นกลิ่นช็อกโกแลตแบบเข้มมาก เข้มเข้มมากๆสุดๆเลยนะคะ นี่นะคะลายเส้นเขาอยู่ตรงนี้ ถ้ายังไงเรามาลองบีบเลย โอ้ย slow นะคะ นิดนึง slow ไม่มากค่ะ ฝั่งนี้นะคะ โอ้โห สุดยอด โอ้ยชอบนะคะ เป็นกลิ่นช็อกโกแลตที่ไม่เคยได้กลิ่นอย่างนี้มาก่อนในสกุชชี่อันอื่น อ่า นี่พูดเลยนะ เพราะฉะนั้นเขาจะมีความพิเศษนิดนึงนะคะ ขอขอบคุณด้วยนะคะ <laughs> ชิ้นต่อไปนะคะ อันนี้น่าจะได้มาจากน้องนัทนะคะ น้องนัทนะคะ เป็นคุมะคัพเค้กนะคะ ดูด้านหน้าด้านหลัง เลิศ บีบ slow ด้วยนะ สกุชชี่ tag ส่วนมากไม่ค่อย slow นะคะ ลายเส้นอยู่ข้างหลัง ไม่ใช่อยู่ใต้ก้นคัพเค้กค่ะ แล้วก็จะมีอันนี้ด้วยนิดนึง น่ารัก ดูสิ โอเค น่ารักมากเลยนะคะ อันนี้นะคะได้มาจากน้องนนนี่ค่ะ นนนี่เอามาจากน้องนัทอีกที <laughs> เห็นก็ตีกันอยู่หลังร้าน <laughs> มีความให้นะคะ มีความให้ นี่ นี่ สกุชชี่โดนัท นะคะ คิตตี้นะ ได้มาอีกอันหนึ่งแล้วนะ ไม่มีกลิ่นค่ะ บีบเลย ตัวนี้ไม่ slow นะคะ เป็นแบบสวยงามนะคะ น่ารักดีอะเนาะ วันหลังเราจะมาทำเลียนแบบแบบนี้มั่งนะ ไปหาสกุชชี่ paint มา paint กันดีกว่าเนี่ย เป็นสีช็อกโกแลต สวยดีนะ ก็ชอบนะ เป็นช็อกโกแลตอ่อนแบบสีแบบออกโอวัลตินอะไรเงี้ย อันนี้เป็นช็อกโกแลตดำเลย dark เลยนะคะ โบสีแดงนะคะ ก็เข้ากันเข้ากันนะคะ ชอบมากเลยนะคะ ชอบอีกแล้วนะคะ ชิ้นต่อไปนะคะ ขอบอกเลยว่าจำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้ว่าน้องอะไรให้มานะคะจำชื่อไม่ได้อะ <laughs> จำ ชื่อไม่ได้เพราะวันนั้นมันแบบคนเยอะมากนะคะดู slow มากเลยหรือพี่พาจำสับสนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ <laughs> slow ชอบชอบมากเลยนะคะไปโดนัทโดนกัดนะคะ ชอบชอบมากเลยนะคะชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ อันนี้เป็นของพี่แตมนะคะ แตมนะคะสแตมนั่นเอง ทาดา นี่เลย นี่นี่เอามองไม่เห็นนี่เลยเป็นบิงซูนะคะ หอมไหมโอ้มีกลิ่นหอมเหมือนกันนะคะเป็นถ้วยแบบนี้เพิ่งได้มาเนาะมาลองบีบเลยนะคะ โอ้ยเป็นบิงซูตัวแรกของพี่แตมค่ะ ได้มาครอบครองแล้วนะคะต้องขอขอบคุณด้วยค่ะวันนั้นไปงานเนาะนี่น่ารักมากเลยนะคะ ตัวต่อไปกันเลยค่ะหุยสโลไม่ขึ้นเลยอ่ะโอ้ นี่ลายเส้นอยู่นี่นะนี่นะคะสกุชชี่ตัวต่อไปนะคะเจ้าของแบรนด์ให้มานะคะส่งไปรษณีย์มานะคะ Crush to Crush นะคะเดี๋ยวเราลองมาแกะกันเลยเนาะ นะคะ เขาบอกว่ามีกลิ่นหอมด้วยนะเดี๋ยวต้องมาลองดม นี่อุ้ยมีน้ำหนักนะคะมีน้ำหนักดีมากเลยค่ะ อืมอุ้ยหอม อุ้ยทำไมหอมจังอะ ไม่เคยได้กลิ่นแบบนี้นะกลิ่นเหมือนน้ำหอมเลยลองบีบนะ อุ้ยสโลมาก เฮ้ยคือดีอะ มันหยุ่นหยุ่นมากเลยนะแต่เนื้อเหมือนสกุชชี่แบบว่าสกุชชี่ homemade เลยอะ เนื้อเหมือนทำเองเลยเฮ้ยเจ๋งอะทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ เก่งอะเก่งอะสวยด้วยนะคะชอบอะ อันต่อไปกันเลยค่ะค่ะแล้วก็มาถึงสองตัวสุดท้ายแบรนด์วาวาอี้นะคะสกุชชี่นั่นเองนะคะแกะเลยนะเริ่มจากสีแรกก่อนทาดา อุ้ยหอมหอมมากเลยนะคะนี่เป็นอย่างนี้เลยนะ เป็นเรนโบว์ด้วย เป็นเรนโบว์ทั้งหมดเลยไหมอันนี้เป็นตัวสีชมพูนะคะ แล้วก็มีตรงนี้นะเขาเรียกว่าอะไรนะม้ายูนิคอร์นใช่ไหมคะท่านั่งแบบนี้น่ารักมากเลยเดี๋ยวเราจะมาเอาสีขาวออกมาด้วยกันเนาะ ถุงเขาก็น่ารักดีนะ นี่ค่ะด้านหลังของถุงเป็นแบบนี้เห็นไหมน่ารักน่ารัก ดูสิ น่ารักมากเลยดูสิ อันนี้นะคะสีขาวตรงนี้ก็เป็นสีรุ้ง รุ้งเดียวกันไหมอ่าอันนี้รุ้งอ่อนๆกว่าค่ะดูนะอุ้ยชอบน่ารักมากเลยนะคะเขาก็จะติดลายเส้นไว้ตรงนี้เห็นหรือเปล่าไม่รู้เนาะ หอม ชอบสีชมพูมากกว่านะคะกลิ่นเนาะมาเราบีบเลย อู้สโลมาก ปีก หัว <laughs> ลายตูด เขา ถ้าเขาแบบแหลมกว่านี้เนาะอาจจะทำให้หักได้นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องทำมาประมาณนี้เนาะ โอ้สุดยอด สุดยอดเลยค่ะ ชอบ น่ารัก เป็นรอยนิ้วเลยนะ สีขาวบ้าง โอ้ อุ้ยน่ารัก สีขาวก็ชอบนะ แต่ว่ากลัวมันจะดำนะ <laughs> แต่ชอบเป็นคนชอบสกุชชี่สีขาวนะคะ แต่ว่ากลัวเขาดำ ดูสิสโลว์มากเลย ถือว่าโอเลยนะ ใช้ได้เลยอ่ะ โอ้ย ดูสิเนี่ยดูดิ สโลว์มากอะไรมาก เลิศ ชอบ อุ้ยน่ารัก โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยวันนี้เราได้อะไรกันบ้าง ค่ะวันนี้ที่เราได้นะคะ เป็นโดนัทคิตตี้ค่ะ เป็นเขาเรียกอะไรอะ <laughs> หัวใจโดนัทหัวใจป่ะ แล้วก็เป็นคัพเค้กคุมะค่ะ เป็นโดนัทเล็กนะคะ โดนกัดนะ น่ารักมากเลย เป็นบิงซูพี่แตมค่ะ เป็นมังคุดนะคะ นี่ แล้วก็อันนี้นะคะเป็น ม้ายูนิคอร์นค่ะ สองสีเลยเนาะ ชอบทุกตัวเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสกุชชี่น่ารักไหมคะ สมคำล่ำลือหรือเปล่านะคะ น้องๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe พี่ภาด้วยนะคะถ้ายังไงคลิปนี้ปาพาไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ.